นี่เป็นร้านบุฟเฟ่ครับ ที่เป็นวิว Kintamani
แล้วเราต้องทำยังไงบ้าง
นะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนดีไหม แล้วก็เดี๋ยวเขาเฝ้าโต๊ะให้แล้วก็ มาตัก นะ
คือก้อยไปไหน
อยู่นู่นแหละฮะ เอาเลยเดี๋ยวเอาของวางอาจจะเฝ้าให้
อืม ฝั่งนู้นก็ได้นะ เปียกหมด
เช็ดได้มั้ง เอาผ้าเหลืองเนี่ยแหละเช็ด เอาปะเดี๋ยวเขา
ชื้นหน่อยนะแต่ไหน
อ่า
นั่งแล้วว่านั้น
four five ลุงทานปะ
ลุงด้วยเหรอ